ให้น้องยืนขึ้นกัน
กัดลุกขึ้น ทำไมดีอะแม่
ไอแรงๆก่อนลูกไอแรงๆ ไอไออีก ไออีก
ไม่ได้ผลนะแม่ทำไงดีอะมีมีวิธีอื่นอีกไหมอะแม่ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
โอ้ยหิวจังเลยอะ พี่ฟิล์มโฟกัสเริ่มหิวแล้วอะเดี๋ยวเราไปขอตังค์แม่ไปซื้ออะไรกินกันเถอะ
เออก็ดีเหมือนกันนะตอนนี้มันก็เริ่มหิวแล้วงั้นเราไปขอตังค์แม่ไหมซื้ออะไรกิน ไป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 
แม่คะ
ว่าไงลูก
หนูขอตังค์ไปซื้อของกินได้ไหมคะ
ฟิล์มด้วยแม่
อืมหิวกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่แม่
อ่าได้ได้เดี๋ยวแม่ให้ตังค์ไปซื้อแล้วกัน
เย
โอ้ย
้
แล้วไกลหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวไปแถวๆนี้แหละค่ะแม่
งั้นไปด้วยกันนะเอาให้ฟิล์ม
อ๋อครับขอบคุณครับแม่
อ่า
ค่ะ
ไปกัสงั้นเราไปซื้อของกินกันดีกว่า
เดี๋ยวแม่รอตรงนี้นะ
ไป
ค่ะ
ครับ
พี่ฟิล์ม แม่ค่ะกลับมาแล้วค่ะ
อืมซื้ออะไรมากินนะลูก
ลูกชิ้นค่ะแม่
ลูกชิ้นครับแม่
อ๋อลูกลูกชิ้นเหรอ
ใช่แม่
อืมนั่งกินให้หมดก่อนนะลูกแล้วค่อยลุกไปลูกชิ้นลูกเล็กด้วยวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวลูกชิ้นจะติดคอเอารู้ไหมคะ
ค่ะแม่
อืมได้ครับแม่ได้อ่ะ
อ่านั่งกินกันเลยลูก
พี่ฟิล์มขอบ้าง
โฟกัสอ่ะ อ่ะ อืม
ถ้าจะหิวกันนะเนี่ย
ค่ะอืม อืมอร่อยจังเลยคุณแม่กินไหมคะ
กินเลยลูก
ค่ะ
อืม เออ
อืม
เออแม่คะแม่ขอไปเรื่องก่อนนะคะ
อืมเคี้ยวให้หมดปากก่อนสิโฟกัสเดี๋ยวก็ติดคอหรอก
โอ้ไม่ติดคอหรอกแม่
อือหือเคี้ยวเต็มปากเลยโฟกัสกินให้หมดก่อน
แม่ไปเรื่องก่อนนะคะ
โฟกัสอื้อหือโฟกัสเคี้ยวให้หมดปากก่อนอืมไปซะละพี่ฟิล์มไปดูน้องเขาหรือเปล่า
อ๋อครับ
เดี๋ยวค่อยกลับมากินต่อ
อ๋อได้ครับ โฟกัสอย่าวิ่ง โฟกัสแม่บอกว่าให้นั่งกินให้เสร็จก่อน
โอ้ไม่เป็นไรหรอกพี่ฟิล์มกินไปเล่นไปก็ได้
อ่าแล้วแต่นะพี่พิมพ์เตือนนะถ้าเกิดติดคอนะระวังด้วยนะ
โอ้ไม่ติดคอหรอกพี่ฟิล์ม
พิมพ์เตือนนะโฟกัส
เล่นต่อดีกว่า
แม่โฟกัสนี่ดื้อมากเลยเนี่ยพิมพ์เตือนแล้วแกก็ไม่ฟังนะแม่
อืมเดี๋ยวลูกชิ้นก็ติดคอนะพี่ฟิล์มจะกินต่อไหมเนี่ย
กินต่อดิแม่
พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม
อืม
เฮ้ยโฟกัส
เสียงอะไรอ่ะอ้าวโฟกัส
เฮ้ย
เฮ้ยโฟกัสโฟกัสเป็นไรอ่ะโฟกัสเป็นไรอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าลูกชิ้นติดคอแม่
โฟกัสเป็นไรอ่ะ ใช่ลูกชิ้นแน่ๆเลยให้น้องยืนขึ้นกัน
กัสลุกขึ้น ทำไมดีอะแม่
ไอแรงๆก่อนลูกไอแรงๆ ไอไออีก ไออีก
ไม่ได้ผลนะแม่ทำไงดีอะมีมีวิธีอื่นอีกไหมอะแม่ เฮ้ยลูกชิ้นยังไม่ออกมาเลย กัสกัส
ไอลูกไอแรงๆ
กัสไอแรง กัสเร็วๆออกไหมเนี่ย เฮ้ยกัส
กัดกัด โอ้พี่ฟิล์มแม่นึกออกแล้ว
ยังไงแม่
แม่ต้องวางมือไว้เหนือสะดือใกล้ลิ้นปี่แล้วก็กระแทกให้ลูกชิ้นหลุดออกมาโฟกัสอ้าขาไว้ลูก
อ๋อครับ
แบบนี้
เฮ้ยโฟกัส แม่แรงแม่ แม่แรงแม่ แรงแรงแม่ เฮ้ย
ออกมายังโฟกัส
ออกหมดแล้วค่ะแม่
เฮ้ยโหก้อนเบ้อเร่อเลย นี่ไงโฟกัสบอกแล้วไงว่าอย่าวิ่งเล่นไปกินไปเนี่ยเห็นไหมติดคอเลยโฟกัส
ใช่โฟกัสแม่บอกแล้วว่าอย่าเล่นไปกินไปเห็นไหมไม่ยอมฟังอ่ะดื้อนะเราเนี่ย ดีนะลูกชิ้นยังหลุดออกมา
ก็หนูไม่รู้นี่คะว่าลูกชิ้นจะติดคอจริงๆ
ไม่เป็นไรแต่คราวหน้าใครเตือนอะไรโฟกัสก็ต้องฟังนะรู้ไหมลูก
ค่ะแม่
มันจะเกิดอันตรายขึ้นแบบนี้ได้อีก
ค่ะ
แต่แม่ว่าทางที่ดีเราพาน้องไปหาหมอดีกว่า
โอเคแม่
เนาะ ไป
ไปโฟกัส